ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม
ข้าวคบกับพี่ก้องมาสามเดือนแล้วค่ะ แต่ว่าข้าวกับพี่ก้องคบกันแบบหลบๆซ่อนๆ เพราะว่าข้าวมองว่าตัวเองเป็นคนธรรมดา ไม่เหมาะสมกับพี่ก้อง
ทำไมผู้หญิงแสนดีแบบข้าว ถึงไปคบกับผู้ชายแบบพี่ก้องอะ
ก็เขาหล่ออ่ะ
แม่เขาไม่ได้ถามเขาพูดพร่ำกับตัวเองเฉยๆไม่ไม่ต้องตอบ
นึกว่าถามอ่ะ ขอโทษนะคะ
พี่ก้องหล่อมาก แต่ก็เร็วมากเหมือนกันนะ คนเขารู้กันทั้งมหาลัยอะครับ
โอ้ย จริงด้วยค่ะ กล้องอ่ะขึ้นชื่อว่าทำให้ผู้หญิงเสียหายไปหลายรายเลยนะมีคนรวบรวมไว้เป็นคอลเลกชันเลยนะ ดูดิ เนี่ย คนแรก อกหักเศร้าจนเรียนต่อไม่ไหวอะ แต่คนเนี้ย เวน กินเบียร์เจ็ดวันเจ็ดคืน เศร้าเละเทะ สงสารตับอะ คนเนี้ยหนีไปบวชชีอยู่วัดป่าน่ากลัว
เซนส์เธอถูกจริงด้วย เลวขนาดนั้นทำให้เลิกกันไม่ยากหรอก
แล้วข้าวอ่ะ ข้าวจะเป็นยังไงอ่ะ จะมีสภาพเหมือนผู้หญิงในรูปไหมอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ยิ่งเลิกกันเร็วอ่ะยิ่งผูกพันกันน้อยเดี๋ยวพวกพี่อ่ะจะทำให้ก้องกับข้าวเลิกกันเร็วที่สุดค่ะ
ด้วยวิธีที่ถนอมจิตใจข้าวที่สุดนะคะ
ขอบคุณมากนะพี่ เห็นแก่ข้าวด้วยนะครับ
ข้าวเป็นเพื่อนที่ดีค่ะ เราก็รักข้าวเหมือนกัน อืม อันนี้ปาฐกถาที่เราจะวานให้ข้าวช่วยถอดอ่ะ
ปาฐกถา หัวข้อ รับมือยังไงเมื่อหลงรักคนเลว แค่ถอดเทปใช่ปะ
ใช่ แต่ว่าต้องตั้งใจฟังนะ แล้วก็พิมพ์ตามให้ครบทุกคำ
อือฮึ
ทุกคนคงเคยได้ยินสุภาษิตนี้กันแน่ๆ คบคนพาล พาลพาไปหาผิด ใช่ค่ะ ถ้าคบคนเลว ชีวิตก็จะดำเนินไปในทางที่ผิด ดังนั้นสิ่งที่ควรทำ ก็ชัดเจนค่ะ ควรเลิก ใช่ค่ะ ควรเลิก ย้ำอีกครั้ง ควรเลิก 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 ย้ำอีกครั้ง ควรเลิก ควรเลิก ย้ำอีกครั้ง ควรเลิก เลิก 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 เลิก
เป็นไง คิดไงกับปาฐกถาเนี้ย
คิดว่า คบกับคนเลว มีแต่พาไปเจอเรื่องแย่
ใช่ปะ งี้ก็ควรจะเลิกไปเลย
ๆแล้วก็คิดว่านี่มันเสียงเธอนี่จืด ที่จืดให้เราฟังอ่ะ เป็นเรื่องเรากับพี่ก้องใช่ไหม
อืม ถ้าพี่ก้องเขาเป็นคนดีอ่ะ เขาจะไม่คบกับข้าวแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้
แต่คู่เราสะดวกแบบนี้
ข้าวสะดวกแบบนี้หรือว่าพี่ก้องกันแน่ นี่ข้าว เลิกกับพี่ก้องเถอะนะ ถ้าพี่ก้องเขาภูมิใจที่มีข้าวเป็นแฟนอ่ะ เขาจะไม่มองว่าข้าวเป็นคนธรรมดา ที่ไม่เหมาะสมกับเขา
พี่เคยคิดว่าคนธรรมดาแบบพี่อ่ะ ก็เหมาะสมกับคนธรรมดาแบบจืด ไม่เหมือนกับพี่ปาง พี่พาเขาไปไหนมาไหนได้ พี่ไม่ต้องอายใครเลยอ่ะ ไม่เหมือนเธอ พี่มีแต่สงสาร
เขาจะอยากพาข้าวไปไหนต่อไหนโดยไม่ต้องอายใคร เราไม่อยากให้ข้าวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เลย ข้าวเชื่อเราเหอะ เราผ่านมาแล้ว พี่ก้องเขาเป็นคนเลว เขาทำคนอกหักมาตั้งหลายคนแล้วอ่ะ
คบกันเราไปไม่รอดเลิกกันแค่นี้ก็มองว่าเป็นคนเลวแล้วเหรอ
แต่ข้าว
จืดไม่ต้องมายุ่งกับเราอีกแล้วนะ
อยู่ไหน เข้ามาออฟฟิศหน่อยดิ
เอะเรื่องอะไรอ่ะพี่
ฉันแอบไปหาข้อมูลเรื่องไอ้ก้องเพิ่มมา เจอแอคหลุมหอยก้องที่โฆษณาคลิปโป๊ ก้องแอบเอาคลิปตอนมีอะไรกับข้าวไปลงออนไลน์แล้วก็เรียกเก็บค่าสมาชิก ก็รู้นะว่าแม่งเลว แต่ไม่คิดว่าแม่งจะเลวขนาดนี้
ทำอะไรอ่ะ
แต่เป็นแบบนี้ก็ดี ภารกิจจะได้ง่ายเข้าไปใหญ่
ข้าว ข้าว
แล้วเราต้องทำยังไง
ข้าว
มันเป็นแบบนี้อ่ะ
ข้าวเดี๋ยวก่อน เรารู้นะว่าข้าวยังโกรธเราอยู่ แต่เรามีเรื่องต้องบอกข้าว
เราไม่ว่าง
ข้าวฟังเราก่อนนะ
เราบอกว่าไม่ว่างไงเราไม่ว่างเคลียร์กับเธอตอนนี้เรามีเรื่องที่ต้องไปพี่ก้องเขามีเรื่อง
ข้าว เราคุยกันลึกๆได้ไม่ใช่เหรอ
พี่ก้องโดนจับ ข้อหาเผยแพร่สื่ออนาจาร แล้ว เราเป็นผู้เสียหาย
ฮัลโหล
พี่บอส พี่เอาเรื่องพี่ก้องไปแจ้งตำรวจหรือเปล่า
เออดิ
พี่ทำเกินไปปะ
เกินไปอะไรไอ้กล้องมันเร็วเธอก็รู้ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ แต่ว่าข้าวเป็นผู้เสียหายนะพี่ ข้าวควรจะรู้เรื่องนี้ก่อนเป็นคนแรก แล้วเขาจะตัดสินใจแจ้งตำรวจหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็ควรจะเป็นการตัดสินใจของข้าว
ฉันก็แค่ทำสิ่งที่ต้องทำเธอจะอะไรอีกอะ
พี่มันเห็นแก่ตัว พี่ไม่คิดถึงแต่ตัวเองอะ
แกนั่นแหละที่มันไม่โปรแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไม่ได้
ข้าว เราหาข้าวตั้งนาน เราเสียใจด้วยนะ กับเรื่องที่ข้าวต้องเจออะ แต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะ
เราผ่านเรื่องนี้ไปไม่ได้หรอก เราคิดว่าเรื่องเรากับพี่ก้องมันจะผ่านไปได้ดีแล้วเชียวอะ
เอาน่าคิดซะว่าหลุดพ้นจากคนเร็วๆ แล้วเดี๋ยวข้าวก็จะเจอคนใหม่ที่ดีกว่า มีคนแอบชอบข้าวอยู่แหละ
เราไม่ได้อยากเจอคนใหม่ เราอยากคบกับพี่ก้อง
ทั้งๆที่เขาทำไม่ดีกับข้าวขนาดเนี้ยนะ
เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับเรานะ
ข้าว ข้าวตั้งสติดีๆนะ นี่ พี่ ก้องเขาแอบถ่ายตอนเขามีอะไรกับข้าว แล้วเขาก็เอาไปปล่อยออนไลน์นะข้าว
เราไม่ได้โดนแอบถ่าย
ฮะ
เราสมัครใจไปถ่ายคลิปกับพี่ก้องเอง พี่ก้องเขาไม่ได้เลวแบบที่จืดหรือใครๆคิด เราต้องหาเงินไปประกันตัวพี่ก้อง แต่เราจะไปหามาจากไหนอะ
เดี๋ยวเราออกให้ก็ได้นะข้าว เราเป็น your best supporter ไง